เคยสงสัยไหมคะว่าไพ่ยิปซีอ่านยังไง มีตั้ง เจ็ดสิบแปด ใบ แล้วเราจะจำเนื้อหาของภาพได้ยังไงหมด ปัญหาเหล่านี้จะหมดไปค่ะ เมื่อคุณมาเจอกับแจง จะสอนไพ่ชุด Rider Waite เจ็ดสิบแปด ใบ ผ่านกลุ่มออนไลน์ Facebook แบบกลุ่มปิดนะคะ คุณจะมาเรียนเมื่อไหร่ก็ได้ เรียนที่ไหนก็ได้ ราคาปกติ สามพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท ยาวนานถึง สิบ ชั่วโมง มีโบนัสพิเศษคือ หนึ่ง สอนไพ่ Oracle ให้ สอง มีการสอนเพิ่มชั่วโมงอีก สอง ชั่วโมง เพื่อสอนการทำออนไลน์ สร้างอาชีพให้กับคุณได้จริงๆ และ สาม มีวิดีโอบันทึกของรุ่นก่อนๆ เอาไปดูก่อนได้เลยค่ะ แจงจะเริ่มสอนวันที่ สิบแปด กรกฎาคมนี้นะคะ แต่ช้าก่อนใครที่ตัดสินใจเรียนนะคะ จ่ายเงินภายในเดือนพฤษภาคมนี้ รับส่วนลดเหลือเพียง เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทในการจ่ายค่าเรียนนะคะ
สวัสดีค่ะทุกคนค่ะแจงนะคะ วันนี้ก็จะมาดูดวงในเรื่องความรักของชาวพิจิกนะคะ ในช่วงเวลานับจากนี้ไป สามสิบ วันนะคะ หรือว่าก่อนที่เราจะเจอกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ ก็ในส่วนของชาวพิจิกนะคะ เริ่มแล้วก็น้องพลกัดไลค์ให้รัวๆขอบพระคุณมากเลยค่ะเออจริงๆเนี่ยในช่วงเดือนนี้เดือนหน้าเนี่ยค่ะดาวมันถอยหลังเยอะนะจริงๆ พิจิกพลูโตก็ถอยหลังนะคะ ตั้งแต่ประมาณต้นเดือนพฤษภาคมถ้าจำไม่ผิดนะคะ ก็คือจริงๆเลยถามว่าเฮ้ยคนเก่าๆโอกาสเก่าๆหรือสิ่งเก่าๆกลับมาเนี่ยมันก็เป็นไปได้อยู่แล้วหลายคนมาถามว่าทำไมช่วงนี้แฟนเก่ากลับมาเยอะนะคะ ก็ต้องบอกว่าเพราะว่าดาวมันถอยหลังเยอะ มันจะทำนำพามาซึ่งสิ่งเก่าๆเดิมๆอะค่ะกลับมาถึงเรานะคะ สวัสดีคุณใบพริกค่ะมาทุกครั้งเลยขอบพระคุณนะคะ ทีนี้เนี่ยถ้าเป็นในส่วนของความรักนะคะของชาวพิจิกเนี่ยค่ะเนื่องจากดาวศุกร์ก็ถอยหลังตั้งแต่พฤษภาคมนะคะพฤษภามิถุนาหลักๆเลยนะคะก็แล้วเขาถอยในเรื่องพวก intimacy ด้วยนะคะก็เป็นไปได้ว่าคนที่เราเคยแบบ ปากันแหมมานะ <laughs> คนที่เคยเจอกันมาก่อนหรือว่าเคยมีความสัมพันธ์แบบลึกซึ้งอะไรอย่างเงี้ยนะคะอาจจะกลับวนเข้ามาอีกรอบนึงก็เป็นไปได้นะคะแล้วก็ถ้าเป็นในส่วนของคนที่มีปัญหาครอบครัวอยู่อะค่ะสมมุติว่าไม่ใช่สมมุติก็คือถ้าใครที่มีกรณีที่แบบว่าเฮ้ยเขาห่างหายกันไปหรือว่าคุยกันแล้วไม่เข้าใจกันไปเนี่ยค่ะเสาเดินถอยหลังก็โอกาสปรับความเข้าใจก็ยังมีอยู่นะคะตรงนี้ของพิจิกเนี่ยหลักๆคือ คนที่มาจากปัญหาครอบครัวนะคะหรือจะเป็นลักษณะของคนที่มีความสัมพันธ์ลึกซึ้งกันมาก่อนอะไรเงี้ยนะคะก็จะใช้คำว่ากลับมาอีกครั้งหนึ่งได้นะคะ <coughs> สวัสดีคุณกวางด้วยนะคะของคุณกวางเนี่ยรักราศีสิงห์เนาะแจงส่งเป็นใน <coughs> ขอโทษค่ะคลิปที่แล้วให้แล้วนะคะ ไม่แน่ใจว่ากลับไปอ่านหรือยังขอโทษนะคะ <coughs> ลืมเอานะ พี่เหมสวัสดีค่ะ มาดูด้วยเหรอคะ ขอบคุณค่ะ เมถุนใช่ไหมคะ จริงๆเมถุนพูดไปแล้วนะคะ แต่ว่าเดี๋ยวรอก่อนนะคะ พี่เหมนะคะ ก็ โอเค หลักๆนี่แหละความรักนะคะ จริงๆในหลายๆทุกเกือบทุกราศีในช่วงเวลานี้ใครมาถามเนี่ยโอกาสแฟนเก่าวนกลับมาเยอะมากนะคะเอ่อก็หลักๆเลยลองดูแบบเป็นช่วงพฤษภาคมกับมิถุนายนก่อนนะคะ แต่ว่าจริงๆของ ของพิจิกเนี่ยเพราะว่าดาวพลูโตถอยหลังเนาะเดี๋ยวจันขอเช็คให้มันเป๊ะๆเลยว่าพลูโตพลูโตพลูโตจะถอยถึงเมื่อไหร่นะคะ พลูโตเนี่ยเขาถอยหลังตั้งแต่ ยี่สิบห้าเมษาแล้วนะคะและจะเดินนำหน้าจนถึงวันที่สี่ตุลาคมนะคะเพราะนั้นใครที่เป็นพิจิกเนี่ยค่ะก็ดาวพลูโตเป็นดาวเจ้าเรือนใช่ไหมเพราะนั้นโอกาสที่เขากลับ มาช่วงเวลานี้หรือว่าคุณเองก็แล้วแต่นะกลับไปหาคนเก่าในช่วงเวลานี้ค่อนข้างที่จะชัดเหมือนกันนะคะ ตรงนี้ได้ไพ่หกไม้เท้านะคะไพ่แห่งการเดินทางไพ่แห่งชัยชนะนะคะหรือใครที่คบใครที่ ที่เป็นอ่าใช้คำว่าเป็นความสัมพันธ์ที่มาจากการเดินทางไกลก็ดีมากๆนะคะเฮียเหมบอกว่าแม่นมากครับแฟนเก่าเพิ่งโพสต์รูปเก่าแล้วแท็กมาแต่ไม่กล้าเอาขึ้น <laughs> ค่ะค่ะพี่เหมค่ะไม่แน่ใจพี่เหมมีแฟนใหม่หรือยังก็ต้องระวังเหมือนกันนะคะตรงนี้นะคะเออก็เนี่ยคนเก่าวนมานะคะจริงๆเวลาคนเก่าวนดาวถอยหลังเนี่ยส่วนตัวจะมีคนเก่าวนซึ่งเป็นอะไรที่ไม่ได้รอคอยแล้วก็กลับมานะคะติดต่อกลับมาทำนองนี้นะคะเออ ปะละคือมันการดูดวงมันเหมือนกับการเก็บสถิตินะคะเราก็จะแบบเอ้ยเออว่ะมาได้ยังไงทั้งๆที่มันหายมันลืมไปนานแล้วทำนองนี้นะคะก็จะวนกลับมาได้ช่วงที่ดาวถอยหลังเนาะ เดี๋ยวแจงขออ่านเป็นดวงของชาวพิจิกก่อนนะคะว่าเป็นอย่างไรบ้างนะคะ ของพิจิกนะคะตรงนี้ที่บอกไปว่าการได้เจอเนี่ยเจอจากการเดินทางก็ได้นะคะหรือว่าคนที่เข้ามาก็เป็นพวกทหารตำรวจคนในเครื่องแบบได้เช่นกันนะคะแล้วก็ เหมือนที่ผ่านมาคุณก็เป็นช่วงเวลาของการลังเลอะค่ะเหมือนกับมีคนเข้ามานะคะให้เลือกหรือว่ามีภาวะออปชันที่เกิดขึ้นนะคะขอบคุณคุณดลน้องดลยานะคะแม่นมากตามนั้นจริงนะคะก็ลองดูเนาะว่าอะไรยังไงนะคะไม่ต้องเชื่อมากนะคะ ก็ ต้องบอกว่าถ้าที่ผ่านมาสำหรับใครที่มีความสัมพันธ์แบบหลายคนหรือกำลังสับสนอยู่นะคะเหมือนกับต้องเลือกเนี่ยเลือกไม่ได้เนี่ยใจเย็นๆนะคะเพราะว่าเดี๋ยวก็มีคนเข้ามาให้คุณได้เลือกอีกนะคะอันนี้เป็นการดูแบบตะวันตกนะคะคุณชัยอ่านชื่อไม่ออกนะคุณแอลหรือเปล่านะคะแล้วก็ต้องบอกว่า มันมีคนเข้ามาอีกที่ผ่านมาบางคนรู้สึกแบบท้อแท้เสียใจหรือว่าเหมือนกับเงาเงาเศร้าๆนะคะ เอ่อแต่ตัวของคุณพิจิกเองอ่ะต้องบอกว่าเนื่องจากตัวคุณเป็นคนที่สุดโต่งในทุกๆเรื่องนะคะทำกับไม่ทำไม่มีตรงกลาง คือถ้าสมมติคุณไม่เอาแล้วอะแสดงว่าคุณตัดนะสำหรับใครก็แล้วแต่ที่เข้ามาที่ต้องแบบพัวพันกับชาวพิจิกนะคะ ที่ผ่านมาเนี่ยรู้สึกแบบเหนื่อยทั้งกายเหนื่อยทั้งใจนะคะรู้สึกแบบเอ้ยฉันก็ทุ่มเทความสัมพันธ์นี้ไปเยอะแล้วเหมือนกันทำไมถึงไม่ได้รับกลับมาตามที่คุณต้องการแล้วที่ผ่านมาเนี่ยเหมือนกับคุณอาจจะขออยู่กับตัวเองนะคะถึงว่ามีใครเริ่มจะเข้ามาขายขนมจีบคุณแล้วแต่คุณเองอาจจะเป็นช่วงที่แบบเอ้ยฉันยังฉันขออยู่กับตัวเองก่อนศึกษาประวัติศาสตร์ศึกษาสิ่งที่มันพลาดไปก่อนว่าแบบเฮ้ยเกิดอะไรขึ้นฉันถึงแบบไม่สำเร็จในเรื่องความรักนะคะหลังจากนี้นะคะลองดูเนื่องจากการที่คุณอะอยู่เฉยๆกับตัวเองอยู่กับตัวเองลอยลองไตร่ตรองสิ่งที่ผ่านมาดูอะค่ะคุณมีโอกาสที่จะได้เจอใครที่เข้ามานะคะที่แบบว่าเห็นแล้วถูกใจมากๆนะคะหลังจากนี้นะคะ แล้วก็เอ่อเขาเข้ามาแล้วคุณแบบปิ๊งชอบมากๆด้วยนะอาจจะเป็นคนธาตุน้ำนะคะกรกฎมีนพิจิกที่เป็นเด็กกว่าคุณก็ได้เหมือนกันนะคะหรือจะเป็นในส่วนของพฤษภก็ได้นะคะคือไพ่จบของคุณเนี่ยได้ไพ่สองถ้วยนะคะสวัสดีน้องแซมมี่นะคะ ไพ่จบคุณได้ไพ่สองถ้วยก็คือยังไงเสียก็มีโอกาสที่แบบเฮ้ยได้เจอพบรักนะคะสุดท้ายแล้วมีโอกาสได้สมหวังในเรื่องความรักได้เพียงแต่ระหว่างทางนะคะบางทีคุณจังว่าถ้าทำได้อะลองอยู่กับตัวเองให้มากอยู่กับตัวเองให้ได้ก่อนรักตัวเองในแบบที่เป็นก่อนแล้วคุณจะรู้ได้ว่าเอ้ยฉันรู้แล้วว่าฉันชอบคนแบบไหนฉันจะไปทิศทางไหนฉันจะเอาใครทำนองนี้นะคะ ถ้าจะเห็นนะตอนนี้ไพ่อนาคตอะคือเหมือนกับคุณหันหลังให้กับอดีตหันหลังให้กับสิ่งที่มันทำให้คุณไม่สบายใจนะคะหรือว่าคนที่เขาแบบเข้ามาหาคุณแต่คุณรู้สึกว่าเออยังไม่โอเคอะนะคะตรงนี้จะเห็นว่าผู้ชายคนนี้เนาะเขาแบบออกไปตามหานะคะเส้นทางคนที่แบบมาใช่มาเติมเต็มถ้วยที่มันหายไปตรงนี้นะคะถ้วยแปลว่าความรักหรือว่าแปลถึงอารมณ์ความรู้สึกหรือว่าความโรแมนติกต่างๆนะคะ ถ้าจะเห็นในอนาคตเนี่ยค่ะก็มีถ้วยนะคะที่แบบมีคนโผล่อยู่ก็แบบปุบปับโผล่เข้ามาขายขนมจีบคุณนะคะถ้วยใบนี้นะถ้าจะเห็นทำภาพทับซ้อนกันทำยังไงให้มันแบบประกบตรงนี้ค่ะมันจะเป็นถ้วยที่ขาดหายไปได้เพราะนั้นก็ลองดูนะคะแล้วก็อาจจะเป็นเด็กกว่าก็ได้นะคะหลังจากนี้นะคะ เดี๋ยวแจงจะหยิบไพ่แต่ว่าเป็นการถามให้กับชาวพิจิกนะคะคุณไอซ์รอก่อนนะคะ แล้วก็ถ้าถามสำหรับคนที่โสดๆนะคะเป็นอย่างไรบ้างนะคะช่วงเวลานี้นะคะ คนโสดมีคนมาขายขนมจีบอยู่แล้วค่ะไม่ต้องเป็นห่วงนะคะแล้วความสัมพันธ์หลังจากนี้น่าจะมั่นคงขึ้นมากแล้วด้วยนะคะลองดูนะคะเลือกดูดีบอกไปแล้วว่า ลองอยู่กับตัวเองให้ได้ก่อนอ่ะพอตัวเองอยู่ได้กับตัวเองแล้วรู้สึกว่าเออฉันรู้แล้วว่าฉันมีความสุขจากตรงไหนได้แล้วคุณก็จะเลือกคนที่เข้ามาได้อย่างง่ายดายนะคะลองดูการที่เจอเนี่ยค่ะอาจจะมาจากสถานที่คุณไปเรียนหรือว่าเกี่ยวข้องกับพวกเอ่อ เหมือนปฏิบัติธรรมนั่งสมาธิอะไรเงี้ยก็ได้เหมือนกันนะคะ แล้วก็ถ้าคนที่มีคู่นะคะ คนที่มีคู่อยู่เนี่ยค่ะ ปัญหาต่างๆเนี่ยค่ะ มันจะ วน มันจะไม่ใช่วน มันจะแบบเปลี่ยนแปลงไปแล้วนะคะ เพียงแต่ว่าจะต้อง ปรับความเข้าใจหรือว่าจะต้องเหมือนกับพิจารณาในส่วนที่ผ่านมาค่ะ ให้ได้มากถึงมากที่สุดนะคะ อย่าแบบทำเหมือนเดิม อะไรที่มันมีมาเหมือนเดิมเนี่ย ไปก็จะไปเหมือนเดิมนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าทำได้ก็ขอให้เรียนรู้จากสิ่งที่ผิดพลาดไปนะคะ ขออนุญาตจะไม่อ่านคอมเมนต์นะคะ ค่ะ แล้วก็คนที่มีครอบครัวแล้วนะคะ อันนี้ครอบครัวสุขสันต์มากๆเลยที่บอกไปว่าดาวเสาร์ก็ถอยหลังด้วยนะ ตรงนี้ใครที่มีครอบครัวอยู่แล้วเนี่ยค่ะ มีโอกาสที่จะกลับเข้ามาเคลียร์คุยกันได้ได้นะคะ ณ เวลาหลังจากนี้นะคะ แล้วก็ถ้าเป็นคนที่มีปัญหาอยู่ในเรื่องความรักนะคะ เขาบอกว่าให้ใช้เหตุผลมากๆนะคะ ในการตัดสินใจนะคะ ทุกอย่างสิ่งมันจะคลี่คลายได้แน่นอนนะคะ แล้วก็คนเก่าอะวนมาไหม คนเก่าวนมาแต่คุณน่ะจะค่อนข้างคิดเยอะว่าจะเอายังไงต่อไปจากนี้ดี ถ้าถามจากหน้าไพ่จังว่าคุณน่าจะเอาคนใหม่มากกว่านะคะ ใครอีกถามอะไรอีกอ่ะเดี๋ยวพิจิกถามมาได้นะคะ ขอแยกสับไพ่ก่อนหน้าไพ่เต็มแล้วนะคะ ค่ะ น้องซัมมี่บอกว่าพี่แจงหนูรู้ว่าพี่เก็บอาการนะคะ ไม่ใช่ค่ะ พี่พูดเป็นคนจริงจังนะคะ น้องพลยังอยู่ขอบพระคุณค่ะ เดี๋ยวพี่ขอเปิดไพ่ Oracle นะคะ มีใครเป็นพิจิกถามอะไรถามมาได้นะ เป็นตัวแทนถามให้หน่อยนะคะ ที่เห็นนั่งยุกยิกนี่เพราะว่าออกมาคุยนอกบ้านแล้วยุงเยอะมากนี่ขนาดใช้แบบ เป็นไฟแบบนี้นะ ใครมีวิธีแบบไล่ยุงบอกจังหน่อยนะคะ เป็นไฟแล้วก็แบบเป็นแบบเนี่ย เหมือนกับสเปรย์ฉีดแล้วอะก็ยังยังโดนกัดอะ มีใครเป็นพิจิกแล้วถามอะไรบ้างนะคะ ถามได้นะคะ จังขอเปิดเป็นไพ่ Oracle นะคะ ก็เอ่อ love yourself นะคะ รักตัวเองก่อนนะคะ ถึงจะเริ่มสิ่งความรักต่อจากนี้ได้ freedom นะคะ freedom ก็ต้องทำให้ตัวเองแบบเป็นอิสระนิดนึงเนาะ แล้วก็ karmic relationship นะคะ คนที่ได้เจอเนี่ยค่ะ มันเหมือนกับ เคยทำอะไรกันไว้อะบาปกรรมหรือว่าแบบทำบุญร่วมกันมาทำนองนี้มันก็มีโอกาสทำให้แบบเขาได้มาเจอคุณนะคะ แต่ต้องเผยความจริงกันมาก่อนนะ the truth นะคะ อ่ะ คิวปิดนะคะ จะมีคนมาแผลงสอนให้นะคะ และสุดท้ายเป็น Twin Flame นะคะ ก็มีโอกาสได้เจอคนที่ใช่ใช่คนที่ใช่เร็วๆนี้แหละนะคะ เดี๋ยวขออนุญาตดูนะคะคำคอมเมนต์นะคะ เป็นเพื่อนนะคะ จริงๆถ้าถาม กลับไปเป็นเพื่อนน่ะได้นะ แต่ต้องใช้เวลานิดนึงนะคะ อันนี้คือถามแบบไม่ต้องเปิดไพ่ก่อนนะ แต่ว่าถ้าสมมติว่าเพิ่งเลิกมาปั๊บขอให้เป็นเพื่อนเลยเนี่ยมันไม่ใช่นะ แต่ว่าถ้าผ่านมาสักพักแล้วเนี่ยแจงพี่ว่ากลับไปเป็นเพื่อนได้นะคะ สำหรับพิจิกคนที่อยากกลับไปเป็นเพื่อนนะคะ เป็นได้ค่ะ ไม่ต้องเป็นห่วงนะคะ อันนี้เขาอาจจะส่งเสริมเรื่องการเงินด้วยด้วยซ้ำนะคะ ทำไมพูดซ้ำซ้อนนะคะวันนี้ ถ้าเป็นหนูหัวเราะจะกระจาย ใช่ค่ะ หนูเข้ามา entertain พี่อีกแล้วนะคะนี่จริงๆพี่ปวดท้องอยู่นะคะ ตอนแรกมาหน้าซีดมากแล้วน้องพลบอกว่าทาปากนิดนึงนะคะ เดี๋ยวคนนึกว่าเป็นลมนะคะ อ่าช่วงนี้จะได้กลับไปคืนดีกับแฟนไหมคะนะคะพิจิกค่ะ โอกาสกลับไปคืนดีกับแฟนมีนะคะพิจิกนะคะ แล้วก็น่าจะโรแมนติกเกิดขึ้นด้วยนะคะ อ่ะแต่เมื่อกี้จะพูดซ้ำซ้อนหรือเปล่าคนเก่ากลับมาแล้วคุณจะค่อนข้างคิดอะหรือว่าถ้าแบบยังยังไม่ใช่เป็นแฟนเก่าเลยซะทีเดียวเนี่ยค่ะ ก็มันเหมือนกับเป็นช่วงแบบห่างๆมีปัญหากันอยู่เนี่ยเดี๋ยวก็ได้กลับไปคืนดีกันค่ะ ขอบคุณค่ะน้องดลยาค่ะ พี่ชออะไรนะพี่ชอนบูคืออะไรคะ แกมีสองหัวคืออะไรอะ อัน <coughs> นี้เป็นการถามตอบของชาวพิจิกนะคะขออนุญาตคำถามที่ถามมาเนี่ยจะถามให้พิจิกนะคะ เมื่อไหร่หนูจะได้ไปหาแฟนคะอีกนานไหมกว่าจะได้เจอกันนะคะสามเดือนนี้ได้เจอกับแฟนไหมนะคะพิจิก คิดว่าได้เจอนะคะมามาไปไป แบบเป็นการเปลี่ยนแปลงเปลี่ยนถ่ายโยกย้ายนะคะได้เจออยู่แล้วค่ะ อะไรคะน้องน้องแซมมี่ฝากฝากส่งลิงก์มาให้ด้วยค่ะอยากรู้ค่ะคืออะไรคะ <laughs> อ่าใช่เขาพูดว่าอะไรคะคุณชรบุรณหิรันนะคะ พูดว่าอะไรคะ อ่าฮะ ราศีอื่นคือราศีอื่นเนี่ยเราไล่คิวกันไปแล้วนะคะของน้องไอซ์ราศีอะไรคะ วันนี้เป็นของพิจิกแล้วอะค่ะที่เหลือหลังจากนี้ก็จะมี พรุ่งนี้ก็จะเป็นอะไรอะธนูนะคะ ค่ะ กี่นาทีแล้วคะแป๊บนึงนะคะขออนุญาต ไม่น่าเชื่อสิ อ๋อค่ะ ผู้ชายมีสองหัวคืออะไรคะ จากชอนใช่ไหมเออนั่นแหละพิจิกมีใครถามอะไรเพิ่มเติมไหมคะ เอาเป็นว่าถ้าคร่าวๆไม่มีอะไรเปลี่ยนแผนนะคะก็คือจะหลังจากนี้ก็จะเป็นธนูใช่ไหมแล้วก็ไล่ไปก็จะเป็นมังกรนะคะแล้วก็จะเป็นอะไรอะถัดไปก็เป็นกุมแล้วก็มีนแล้วก็เมษนะคะ แต่ว่าถ้าเสาร์อาทิตย์เนี่ยจะไป เอ่ออยากจะมาทำแบบพลิกหยิบไพ่ปกตินะคะ แฟนราศีพิจิกค่ะ เขาจะได้ไปเรียนที่ใกล้หรือที่ไกลคะ น่าจะไปที่ไกลมากกว่าค่ะ น่าจะไปที่ไกลมากกว่าค่ะ น่าจะได้ทั้งสองที่แต่ว่าที่ไกลน่าจะไปมากกว่าค่ะ ใช่ค่ะ ลัคนาพิจิกถามได้ค่ะ จริงๆในเวลาที่ดาวของช่องแจงเนี่ย ลัคนาราศีหรือว่าดาวศุกร์อะค่ะ จะเป็นพิจิกอะได้นะคะ เดี๋ยวเข้าไปดูคลิปชอนใน TikTok นะคะ ของคนพิจิกคนที่เข้ามาในปัจจุบันโอเคไหมนะคะ ก็คิดว่าโอเคนะคะ ใช้เหตุผลเยอะนิดนึงเนาะ แบบดูๆกันไปก็ว่าโอเคอยู่นะ ตอนนี้ไม่แบบไม่มีอะไรเสียหายนะคะ ลองดูนะ คุยกันไปก่อนนะคะ น้องซัมนี่ น้องซัมนี่ น้องซัมมี่วันนี้พี่แบบไม่ค่อยเล่นมุกนะ วันนี้พี่ปวดท้องอ่านอยู่นะคะ เดี๋ยวขออนุญาต เดี๋ยวคน YouTube มาดูย้อนหลังเขาจะงงนะคะ เดี๋ยวเราไปคุยกันหลังไมค์ <laughs> ว่าเฉียบพี่แจงนะคะ เมื่อกี้มีใครจะถามพิจิกอะไรอีกหรือเปล่านะ ทุกคนถามมาเร็ว ยุงกัด นะคะ ไม่แน่ใจว่ามันช้าหรือเปล่านะคะ เขาติดต่อมาทำไมคะวันนั้นนะคะสำหรับพิจิกนะคะ น่าจะมีความสงสารเกิดขึ้นไหมอะ หรืออะไร นะคะ น่าจะมีความสงสารเกิดขึ้นหรือเปล่าคะ คือเวลาผู้ชายติดต่อกลับมาเนี่ย เขาต้องแบบแวบนึกถึงอะนึกออกไหม มันจะเป็นเรื่องปกติอยู่แล้วอะค่ะ เพียงแต่ว่าถ้าสมมติว่า เอ้ย คนนี้ถ้าเหมือนเขาจะติดต่อกลับมาแล้วคบยาวเนี่ยค่ะ ขอให้ดูพฤติกรรมที่มันยาวๆจากนี้ไปนะคะ อืม เช่น สมมติว่าถ้าเขาติดต่อกลับมา ถ้าเขาติดต่อมาแบบ เอ้ย รักกันจะกลับมาแบบสม่ำเสมอเนี่ยค่ะ ก็ลองดูว่าเขาติดต่อมาแบบสม่ำเสมอหรือเปล่านะคะ เอาเป็นว่าคนที่เขา หนูบูชารักนะคะ <laughs> หนูต้อง หนูต้อง ต้องมีดอกบัวมีอะไรหรือเปล่า หนูชาบูรักหรือเปล่าลูก น้องแซมมี่ เอาเป็นว่าอันนี้คนที่ไม่ ไม่ขอระบุเป็นชื่อว่าอะไรนะคะ เขาคิดอย่างไรกับเรานะคะ สำหรับพิจิกนะคะ ทำไมมันได้ไพ่เนี้ย มันมันเป็นไพ่ที่แบบ คือไพ่นี้จริงๆเป็นไพ่อกหักนะเออแล้วทีเนี้ยก็เลยมองว่า บางทีอะสิ่งที่เขามองอยู่นะปัจจุบันเนี้ยค่ะเขาอาจจะรู้สึกว่ามันมีอะไรที่แบบขาดหายไปไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์ก็ได้นะคะมันมีอะไรบางอย่างที่แบบไม่ตรงกับร้อยเปอร์เซ็นต์สิ่งที่เขาต้องการก็ได้นะคะตรงนี้นะ โอเคเดี๋ยวยังไงจะไปตามดูนะคะส่งมาหลังไมค์ได้นะคะน้องพลคลิปชอนนะคะ ก็โอเคนะไปดีกว่านะคะตรงนี้ก็คิดว่าน่าจะ cover แล้วนะคะสำหรับพิจิกนะคะแล้วก็เดี๋ยวถัดไปจากนี้ก็จะเป็นในส่วนของชาว อะไรล่ะธนูเนาะพรุ่งนี้นะคะเดี๋ยวมาคุยกันนะคะเวลาประมาณนี้เนาะเก้าโมงสิบโมงนะคะ เอ๊ะ ที่เมืองที่นี่นะคะก็ประมาณสามทุ่มสี่ทุ่มตรงนี้นะคะที่เมืองไทยนะคะไปแล้วค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ